เมื่อนักเรียนล้วนแล้วแต่เป็นหัวกะทิจากทั่วประเทศ การเรียนการสอนจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนให้ทันสมัย มีความเข้มข้นทางวิชาการอยู่ตลอดเวลา ผู้บริหารและครูผู้สอนคือส่วนสำคัญยิ่ง ในอดีตล้วนมีคุณภาพและมีความรู้อย่างแตกฉานในแต่ละวิชา สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสม เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ส่วนเสริมอื่นๆก็คือ การมีคุณธรรม ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ และอุทิศตนเพื่อสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้เหล่านั้นไปสู่นักเรียนได้อย่างตั้งใจและจริงใจ นอกจากวิชาความรู้ที่ถ่ายทอดให้ศิษย์แล้ว จิตวิญญาณของความเป็นครูและความเป็นเลือดชมพูฟ้า ทุกท่านมีอยู่อย่างเต็มเปี่ยม สามารถอบรมบ่มนิสัยให้กับชาวสวนกุหลาบ ให้ได้เป็นสุภาพบุรุษสวนกุหลาบอย่างเต็มภาคภูมิ
นักเรียนสวนกุหลาบ ต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้หนึ่งรักเพื่อน เพื่อนคือชีวิตเพื่อนแต่ละรุ่นนี่รักกันมากนะฮะอย่างเกินกว่าวัดได้ว่าคืออะไร นับถือพี่ เคารพรุ่นพี่รุ่นน้องพี่ทุกคำหมดนะฮะบูชาครูโทษเคารพครูเห็นครูที่ไหนเนี่ยครูคือชีวิตจิตใจครูนั่งกับเก้าอี้นักเรียนจะนั่งกับพื้นกราบตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานักศิษย์เก่าสวนกุหลาบที่เป็นนักการเมืองมาพบกัน เนี่ยเขาจะนั่งเรียงกันหมดไม่มีพรรคแต่มีแต่พรรคสวนกุหลาบอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนภายไหนไม่มีเลยแต่ทุกคนเป็นสวนกุหลาบหมดไหว้ครูเคารพครูมากนะฮะบูชาพ่อแม่และดูแลน้องตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญ จงถามตัวเองและตอบให้ได้ซะก่อนว่าท่านรักสวนกุหลาบหรือยังโดยเฉพาะเป็นครู ครูถ้าไม่รักสวนกุหลาบ โอกาสจะนักเรียนรักเรียนสวนกุหลาบย่อมเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้น ที่เห็นอยู่ขณะนี้นั้นครูภาคภูมิใจในศิษย์เก่าสวนกุหลาบเรียนสวนกุหลาบเป็นอย่างยิ่งว่าเขาให้ความเคารพนับถือครูบาอาจารย์ทั้งต่อหน้าและลับหลังโดยตลอด
ตลอดระยะเวลาร่วม100 ปี ตึกยาวโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยหลังนี้ ตั้งตระหง่านอย่างสง่างาม และได้ผลิตบุคลากรเพื่อรับใช้ชาติรุ่นแล้วรุ่นเล่า ที่ได้พิสูจน์แล้วว่ามีคุณภาพและคุณธรรม มีความสามารถและมีผลงานอันโดดเด่นน่ายกย่อง ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย
ในประเด็นของ คนสร้างชาติเนี่ยนะครับ ผมอยากที่จะยกตัวอย่างง่ายๆ ในเรื่องของความรัก ความสามัคคีของพวกเราทุกคน ที่ ถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้นออกมาเนี่ย ไม่เฉพาะในช่วงที่เราเป็นนักเรียน แต่ว่าเมื่อเราจบมาแล้ว เราพบกัน เรา ก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การช่วยเหลือนั้น ก็มุ่งประเด็นไปสู่การทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง เพราะว่าทุกคน ต่างก็มีหน้าที่ต่างก็มีความรับผิดชอบ แต่ที่เหนือสิ่งอื่นใด ก็คือความรักความสามัคคี แล้วก็มุ่งประเด็น ไปสู่ความเจริญ ของชาติบ้านเมือง ความเจริญของหน่วยงาน ความร่วมมือกันในส่วนเหล่านั้นเองนะครับที่ผมถือว่า เป็น ความสำเร็จ ของ พวกเรา ชาวสวนกุหลาบ ที่ได้ร่วมมือร่วมใจกัน แล้วก็ สิ่งนั้น ผมอยากจะให้ กระจายไปสู่ภาคส่วนต่างๆของ สังคมไทยของเราด้วย
ผมนึกไม่ถึงแล้วว่าจะมีภาควิชาด้านสื่อสารมวลชนเปิดที่จุฬายุคนั้น อาจารย์น้องสาวของอาจารย์อัธยาสุดบรรทัดอาจารย์ประภาสีมาฝึกสอน และได้บอกกับเพื่อนผมคนหนึ่งนายสุวัฒน์ลิมโปดมบอกเฮ้ยมันมีภาควิชาเปิดใหม่อันนี้นะ สุวัฒน์เห็นผมทำกิจกรรมโรงเรียนทำเชียร์ทำอะไร ทำหนังสืออะไรก็บอกเฮ้ย เอ็งเหมาะมากที่ไปเรียนวิชาคณะนี้ผมก็เลยเลือกคณะนี้เลยสอบติด เลยได้มาทำงานด้านที่เราคิดว่ามันชอบคือ ด้านวิชาการจ๋า เราก็ไม่ถนัดเราถนัดแบบเป็นเป็ดอยู่suankularb ก็ทำกิจกรรมเรื่องแปลอักษรเป็นยุคแรกที่มีฟุตบอลจตุรมิตรผมอยู่ในร่วมสมัยตอนก่อตั้งฟุตบอลจตุรมิตร4โรงเรียนอัสสัมชัญคริสเตียนเทพศิรินทร์นี่นะฮะแล้วก็ ความรู้ <coughs> ทางวิชาการเนี่ย <coughs> นิดหนึ่งนอกนั้นได้เพื่อนมาฝูงใหญ่ๆได้เพื่อนมากมายสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้เรา มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราค้นได้เร็วคว้าได้ง่ายที่เขาเรียกว่าค้นคว้าครับคุณเมียที่ต้องไปค้นคว้าคือผมค้นได้เร็วแล้วก็คว้าได้เร็ว เรื่องนี้มันทำให้เรารอดตัวมาได้แล้วก็ไอ้ สปิริตน้ำจิตน้ำใจที่ฝึกฝนกันมาจากโรงเรียนไอ้ความรักความสามัคคีมันช่วยผมมาก
ความภาคภูมิใจในความเป็น นักเรียนสวนกุหลาบเนี่ยทำให้ ผมว่าทุกคนฝ่ายดี นะฮะทุกคนมีศักดิ์ศรีแล้วก็ไม่อยากจะไปเสียชื่อ นะฮะแล้วทุกคนก็เรียนหนังสือต่อหรือจะออกไปทำงานอะไรก็แล้วแต่ เท่าที่ผมสัมผัสเท่าที่ผมรู้สึกหรือตัวเองเนี่ยจะบอกกับตัวเองได้ว่า ผมมาจากที่ที่ดี ผมควรจะประพฤติดีผมควรจะรักษาชื่อเสียงโรงเรียน ผมควรที่จะทำอะไรที่ มันดีมีประโยชน์ หรือเมื่อไหร่ โรงเรียนอยากจะให้ผม เป็น อะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เป็นอะไรที่ โรงเรียนต้องภูมิใจผมผมก็ภูมิใจโรงเรียนนะฮะ
ความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยมันยังเกิดขึ้นต่อเนื่อง ซึ่งจะเป็นวิธีการที่ การเรียนการสอนที่อาจารย์ธีรยุทธ์ได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ ว่ามาจากมิสเตอร์แลงแคสเตอร์ ที่พยายามจะให้รุ่นพี่ถ่ายทอดรุ่นน้องนะฮะ ซึ่งแน่นอนไอ้สปิริตเนี้ยมันมีมากกับทางกีฬา นะกีฬาเนี่ยเขามีสูงมากแต่ว่าในด้านของวิชาการที่ผมเกี่ยวข้องอย่างมากไม่ว่าจะเป็นชมรมวิทยาศาสตร์ชมรมคณิตศาสตร์สมัยนั้นเนี่ย เราก็มีบทบาทตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แหละผมคิดว่ามีบทบาทสูงที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้าไปสู่สังคม อย่างมีความมั่นใจ ในการทำงานต่อเนื่องเช่น คุณยุทธหลังจากที่ออกจาก เราไปแล้วเนี่ยนะก็ไปสู่ รั้วมหาวิทยาลัยก็ไปมีบทบาทในมหาวิทยาลัยสุดท้ายก็เป็นผู้นำนักศึกษาในการ เปลี่ยนแปลงการปกครอง 14 ตุลา นะฮะหรือรุ่นหลังจากผมเนี่ยเผอิญผม เมื่อจบการศึกษาแล้วเนี่ยผมไม่ได้อยู่ต่อในเมืองไทยผมไปรับทุนแล้วก็ไปเรียนต่อต่างประเทศ นะฮะก็เลยขาดตอนแต่ได้เห็นว่ารุ่นหลังจากที่ผมออกแล้วเนี่ย คนที่มาทำงานชมรมโดยเฉพาะชมรมวิทยาศาสตร์ ก็อย่างเช่นกลุ่มของ ดำรงเกษมเศรษฐ์หรือหมอ พรหมินทร์ นะหมอพรหมินทร์หรือ สุรเทียนจักรานนท์เนี่ยเขาก็ไปทำงาน เรื่องของกิจกรรมนักศึกษา นะและสุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์ 16 ตุลาเหล่านี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของงานที่มันได้เกิดขึ้นเป็นบรรยากาศที่ตัวเองได้รับ มาเต็มๆจากการเป็นนักศึกษานักเรียนสวนกุหลาบตอนนั้น
ศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบล้วนยึดมั่นในความเป็นสุภาพบุรุษสวนกุหลาบที่ได้รับการหล่อหลอมและเคี่ยวเข็นมาจากแหล่งกำเนิดเดียวกัน คือภายในตึกยาวของโรงเรียนหลังนี้ต่างคนต่างแยกย้ายไปยังสถานที่ต่างๆทั่วทุกภูมิภาคและทำหน้าที่ของตนเองอย่างแข็งขันยึดมั่นในสถาบันหลักทั้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จนถึงณวันนี้ ตึกยาวโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยหลังนี้มีอายุครบ100 ปี ยังทำหน้าที่ผลิตนักเรียนสวนกุหลาบอย่างต่อเนื่องทุกปี มีเด็กนักเรียนที่เดินผ่านเข้าสู่ตึกยาวเพื่อเริ่มต้นกระบวนการขัดเกลาให้เกิดจิตวิญญาณของสุภาพบุรุษสวนกุหลาบและสุภาพบุรุษสวนกุหลาบอีกจำนวนหนึ่ง ก็จะเดินออกจากตึกยาวหลังนี้ เพื่อแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตนเองรุ่นแล้วรุ่นเล่า ปีแล้วปีเล่าตึกยาวโรงเรียนสวนกุหลาบจึงไม่ใช่เพียงอาคารหลังยาวสง่างามเพียงอย่างเดียว แต่นี่คือ สัญลักษณ์ของระบบการศึกษาสมัยใหม่ของประเทศ
โรงเรียนเราสอนให้เป็นคนดี แล้วเราก็ต้อง นำสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปเนี่ยออกไป ช่วยเหลือ สังคมไปช่วยประเทศชาติหรือไปช่วยในสิ่งที่เราทำได้ อันนี้คือ ความที่เป็นสวนกุหลาบ เมื่อตอนอยู่สวนกุหลาบนะครับความที่เป็นนักทำกิจกรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นเองเนี่ยโดยไม่มีใครสอน ไม่มีใครเรียก แต่มันอยากทำเอง เพื่อนก็ชวนกันทำทุกคนก็อยากจะทำทุกคนอยากมีส่วนร่วมในความเป็นสวนกุหลาบ ความหล่อหลอมนี้มันอาจจะเกิดจากความภูมิใจ ที่เราเป็นเลือดชมพูฟ้า เรามีตำนานของโรงเรียน เรามีตำนานของตึก เรามีที่มาที่ไปครับ เรามีพี่ๆศิษย์เก่า จำนวนมากที่เป็นแบบอย่าง ให้เราเดินตาม เรามีครูบาอาจารย์ชั้นยอดของประเทศที่คอยประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับพวกเรา อบรมพวกเรา นะครับ ทั้งที่พวกเราเองเนี่ยรู้ๆกันอยู่นะครับ เด็กสวนกุหลาบเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองขนาดไหน ดื้อขนาดไหน นะครับ พูดอย่างทำอย่างเนี่ย แต่ว่าอาจารย์ก็มีความอดทน แล้วก็สามารถที่จะหล่อหลอมพวกเราเนี่ยจนออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติของเรา
ต้องคนที่เป็นสวนกุหลาบจริงๆ เราถึงพูดคำว่าเราเป็นเลือดชมพูฟ้า มีความรักพี่รักน้องแต่ณ ที่มันเหนือยิ่งกว่านั้นก็คือสวนกุหลาบสอนให้เราเป็นคนที่ มีความจริงใจ นะครับ ความจริงใจตรงเนี้ยเป็นตัวที่กับก่อกำเนิดเกิดอะไรอีกมากมายมหาศาล แล้วสอนให้เราว่าเราอย่าทิ้งกัน นะครับด้วยสายใยที่ผูกพัน5 ปี ตรงนี้เนี่ยแล้วมันถูกหลอมมาตั้งแต่สมัยเด็กๆมันเปรียบเสมือนกับณวันนั้นเราเหมือนกับกระดาษขาว เราอยากจะเขียนอะไรเราเขียนลงไป นะอยากจะบันทึกอะไรบันทึกลงไปในกระดาษขาวแผ่นนั้น แล้วจะเป็นอะไรนะครับเป็นโมเดล แล้วเราก็นำโมเดลเหล่านั้นเนี่ยนำมาออกมาใช้ apply เข้ากับชีวิต นะครับผม คิดอยู่ตลอดเวลาว่าเมื่อวันที่ผมสามารถจะช่วยเหลือใครได้ก็ตามผมโดยเฉพาะกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมเนี่ยผมต้องรีบช่วย นะครับ ตรงนี้มันเกิดจากอะไรมันก็เกิดจาก สังคมของสวนกุหลาบที่สะหล่อหลอม เรามานะครับ
เราโชคดีที่มีโอกาสเข้ามาเรียนที่โรงเรียนนี้ แล้วก็ได้ปรารณาตัวเองว่า เราต้องเป็นดอกกุหลาบที่ดีให้ได้ ต้องไม่เป็นดอกกุหลาบเน่าๆให้ ชื่อเสียงเรียงนามที่เขาสร้างสมมานานในรุ่นพี่ๆต้องเสียหาย เราก็ยึดมั่นตรงนั้นมาตลอดว่าต้องสร้างแต่ความดีต้องเป็นคนดีของสังคมให้ได้ นั่นก็คือคติหลักแล้วก็ดำเนินมาตลอดในการเรียนที่สวนกุหลาบ ซึ่งหลังจากจบออกมา มาทำการทำงาน ไอ้ความภาคภูมิใจตรงนั้นยึดมั่นตรงนั้นว่าต้องทำแต่ความดี ก็เป็นแรงผลักดันให้เราก้าวเดินมาถึงจุดที่ประสบผลสำเร็จในชีวิตระดับหนึ่งเหมือนกัน
ทำกิจกรรมไม่ว่าในระหว่างพักกลางวัน เราก็จะมีการ เตะฟุตบอล ระหว่างพี่ๆน้องๆพี่แย่งน้องบ้างพี่ช่วยน้องบ้าง ก็ รู้จักกันสนิทกันถึงแม้ว่าจะอยู่คนละชั้นก็ตาม ในความผูกพันนั้นเนี่ยก็จะทำให้ เรามีความรู้สึกว่า เอ๊ะระบบที่มีรุ่นพี่รุ่นน้องสวนกุหลาบเนี่ย มันก็เป็นที่ที่รักใคร่ เราสามารถจะไปพึ่งพาเขา ในอนาคต ซึ่งตอนนั้นไม่ได้คิดว่าในอนาคตจะมีการพึ่งพากันเนื่องจากเป็นเด็กมศ.1 เท่านั้น ก็หลังจากจบมาก็พบว่า เวลาเราไปหาพี่ที่ไหน หรือว่าเราเจอน้อง เราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะนี่น้องของเราน้องโรงเรียนเรา พอเจอพี่พี่เขาบอกอ้าวน้องมาเลยขนาดพี่อายุ50กว่าแล้วในขณะนั้นผมอายุ20ต้นๆเขาก็ยังเรียกเราน้องซึ่งจริงๆแล้วก็คราวพ่อ ก็รู้สึกว่ามีความแตกต่างในแง่ของ ความเป็นพี่น้องของสวนกุหลาบ ตรงนี้เองที่เป็น สิ่งที่เรามองว่าที่โรงเรียนแห่งนี้สร้างความผูกพันฉันพี่น้อง ระหว่างชั้นเรียนระหว่างพี่ที่ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนเวลาเราไปจบไปทำงานแล้วก็จะช่วยเหลือกันครับ
ผมเชื่อในความรักนะ ไม่ใช่ความรัก ความรักที่หนุ่มสาวก็ได้ความรักของคน ต่อสิ่งของก็ได้ ถ้าคุณ อยากเป็น นักกีฬาที่เก่ง เช่นอยากเล่นฟุตบอลเนี่ย แต่คุณไม่รักฟุตบอลเลยคุณไม่มีวันที่จะทำสำเร็จ เพราะงั้นก็เหมือนกับ นักร้องเพลงเนี่ย ถ้าคุณไม่มีความรักในการร้องเพลงคุณจะไปเป็นเลยนักร้องไม่มีวันสำเร็จ เหมือนชาติบ้านเมืองของเรา เหมือนทุกอย่างที่เราจะทำเนี่ยมันเกิดอยู่ที่ใจที่ว่า เรารักสิ่งนั้นหรือไม่ถ้าคุณไม่รักแล้วก็ คุณจะไปฝืนมันเลยมันไม่เกิดหรอกมันไม่เกิดนักเรียนสวนกุหลาบก็ต้องรักโรงเรียนสวนกุหลาบ
ฉะนั้นเราทั่วหน้าควรปราโมท เพื่อประโยชน์พินโยสโมสร จงพร้อมพร้อมพจนาถประสาทพร สวนกุหลาบสถาวรชโยเอ่ย
โอ้กลิ่นของเจ้าอบอวนรันจวนทุกวัน หอมยวนยั่วสั่น หาไทย กลิ่นกุหลาบหอมซึ้งคลายมนตรึงเราให้รู้อยู่แก่ใจ ทุกคน แหล่งที่กำเนิดก็เกิดปัญญา มากมายรู้คุณมินายกมล